บางคนบอกว่าทำไงจะปล่อยวางขันธ์ได้ เนี่ยคล้ายๆหลวงพ่อจับพัดนะหลวงพ่อทำไงจะปล่อยได้ว่าหาทางสะบัดใหญ่ไม่ปล่อยเองอ่ะจริงๆไม่ต้องทำอะไรนะแค่ปล่อยมันก็หลุดละแต่จะปล่อยได้ต้องรู้นะว่านี่ไม่ใช่ของดี ถ้ารู้สึกว่าโอ้ยนี่พัดอย่างนี้แหละ ในโลกนี้มีอันเดียวแหละที่ทำได้แบบนี้สวยเหลือเกินดีเหลือเกินวิเศษเหลือเกินในโลกนี้มีอันเดียวนี่อะไรรู้ไหมตัวเรานี่ มีอันเดียวอ่ะใช่ไหมไม่มีคนที่สองเลยมีหนึ่งอยู่นี่เพราะฉะนั้นหวงโอ้ยของดีของดีไม่ปล่อยนะวันหนึ่งไปดูไปดูไปเฮ้ยน่าเกลียดเนี่ยนะข้างหลังนี่ข้างหน้าดูสวยนะคลิกมาปั๊บเอาตุ๊กแกอยู่ข้างหลังนี่ คราวนี้ทิ้งอย่างรวดเร็วเลยเพราะอะไรเห็นแล้วไม่ใช่ของดีนะถ้าเมื่อไหร่เห็นตามความเป็นจริงนะว่าขันธ์มันเป็นทุกข์นะจิตจะวางของเขาเอง พวกเราจำไว้นะไม่มีใครทำจิตให้บรรลุมรรคผลนิพพานได้จิตเขาบรรลุมรรคผลนิพพานของเขาเองเขาปล่อยของเขาเองนะแต่เขาปล่อยเองได้ไหมอยู่ๆปล่อยได้ไหมอยู่ๆไม่ปล่อยหน้าที่เรานะให้การเรียนรู้เขาไป นะพาเขาเรียนรู้ไปจิตคล้ายๆเด็กนะเหมือนลูกเราหลานเราอะไรอย่างเงี้ย เราไปสอบแทนมันไม่ได้เราจะมีความรู้แทนมันไม่ได้นะมันต้องมีความรู้ของมันเองนะ แต่เราทำอะไรทำสิ่งที่เกื้อกูลให้การศึกษาได้ส่งไปโรงเรียนหรืออยู่บ้านก็ติวให้บ้างอบรมบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะให้การเรียนรู้ได้แล้วเขาดีของเขาเองเขาฉลาดของเขาเองนะจิตนี่เหมือนกันนะ เราอบรมได้จิตเป็นธรรมชาติที่อบรมได้แต่สั่งไม่ได้ นะเหมือนเหมือนเด็กอ่ะสั่งให้ฉลาดไม่ได้นะสั่งให้สอบได้ที่หนึ่งเนี่ยสั่งไม่ได้ทำไม่ได้จริงอ่ะนะมันจะดีมันจะชั่วอะไรนะอยู่ที่ตัวของมันเอง เราทำได้แต่สร้างสิ่งแวดล้อมที่เอื้ออำนวยให้ นะเมื่อเราฝึกได้เราฝึกเด็กได้นะแต่เด็กจะเก่งหรือไม่เก่งอยู่ที่ตัวเด็กเอง จิตนี้ก็เหมือนกันจิตเป็นธรรมชาติที่ฝึกได้นะในอภิธรรมสอนนะจิตเป็นธรรมชาติที่ฝึกได้ แต่สั่งไม่ได้ นะฝึกก็คือให้การเรียนรู้เข้าไปนะเจริญสตินะคอยรู้กายคอยรู้ใจให้จิตเขาได้เรียนรู้ความจริงของกายไป ให้จิตเขาได้เรียนรู้ความจริงของจิตใจไปเรื่อยนะเรียนรู้ความจริงไปเรื่อยเรื่อยในที่สุดจิตเขาฉลาดเขาเห็นเลยกายนี้ก็เป็นตัวทุกข์จิตนี้ก็เป็นตัวทุกข์ไม่ใช่ตัวดีตัววิเศษอย่างที่เคยหลงผิดแล้วเขาจะวางของเขาเอง เพราะฉะนั้นตรงที่วางนะเขาวางของเขาเองนะไม่ใช่เราช่วยเขาวางได้ ถ้าเราช่วยเขาวางได้เราก็สบายเลยไม่ต้องไปฝึกกรรมฐานให้เหนื่อยยากนะการที่เราฝึกกรรมฐานนี่แหละคือการให้การเรียนรู้กับจิตนะที่เรามาหัดทำวิปัสสนานั่นแหละก็คือการให้การเรียนรู้กับจิตนั่นเองถ้าจิตฉลาดขึ้นมารู้ความจริงของขันธ์ห้าจิตก็วางขันธ์ของเขาเองนะจิตยังโง่อยู่จิตก็ยังยึดอยู่นะงั้นเราทำหน้าที่อะไรทำหน้าที่ให้การเรียนรู้กับจิตด้วยการเอาของจริงมาให้จิตดูดูลงไปในกายดูลงไปในจิตใจดูซิมันเที่ยงหรือไม่เที่ยงมันสุขหรือมันทุกข์นะมันบังคับได้หรือมันบังคับไม่ได้ให้มันดูเนืองๆนะดูไปเรื่อยเลยวันหนึ่งมันก็รู้ความจริงก็วางของมันเองนะไม่มีใครสั่งให้มันวางได้นะมันวางของมันเองนะดิ้นให้ตายนะไงก็ไม่วางนะภาวนาแทบเป็นแทบตายไม่วางนะบทเขาจะวางนะเขาพอของเขานะเขาวางเขาเอง ครูบาอาจารย์ท่านเทียบคล้ายๆการกินข้าว เรามีหน้าที่กินข้าวนะเราไม่มีหน้าที่อิ่มนะ นะร่างกายมันอิ่มของมันเองเรามีหน้าที่ป้อนข้าวมันไปมันหิวนะป้อนข้าวมันไป ถึงจุดหนึ่งมันอิ่มของมันเองนะ เพราะฉะนั้นการภาวนานี้เหมือนกันเรามีหน้าที่ให้การเรียนรู้กับจิตเรื่อยๆ เรื่องที่ให้การเรียนรู้ก็คือเรื่องความจริงของกายของใจไม่ใช่เรื่องอื่นนะ ให้การเรียนรู้ไปมากมากมากพอเขารู้จริงเขาวางของ